จากความเดิมเมื่อยุคที่แล้ว เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การแข่งขันทางอากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เครื่องบินสอดแนมเพดานสูง และฝูงบินทิ้งระเบิดที่เร็วขึ้นทำให้กำแพงป้องกันยุคแรกเริ่มที่จะถูกทำลาย โลกจึงผลักดันขีปนาวุธพื้นสู่อากาศให้เข้าสู่ยุคใหม่ที่ทั้งคล่องตัวและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม สหรัฐเปิดตัวจรวดหัวรบนิวเคลียร์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการป้องกันภัยทางอากาศ ในขณะที่โซเวียตก็ตอบโต้ด้วยระบบเคลื่อนที่ที่สามารถไล่ล่าได้สูงและไกลกว่าเดิม นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ SAM ไม่ได้เป็นโล่ป้องกันเมืองอีกต่อไป แต่พวกมันจะกลายเป็นอาวุธเชิงรุกที่มีความยืดหยุ่นสูง และพร้อมสร้างแรงกดดันในทุกสมรภูมิ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปสำรวจประวัติศาสตร์ยุคที่สองของ SAM อาวุธที่ยกระดับสงครามน่านฟ้าไปอีกขั้น และจะปูทางไปสู่เทคโนโลยีป้องกันอากาศยานสมัยใหม่ทั่วโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกได้รู้จักกับคำว่ากำแพงจรวดจากยุคแรกของขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ สหรัฐตั้ง Nike เอแจ็กซ์มาล้อมเมืองสำคัญ ขณะที่โซเวียตก็ใช้ S-75 เบียกุตโอบป้องกันเมืองมอสโก ระบบจรวดที่ผสานเรดาร์ค้นหา เรดาร์ติดตาม และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีอย่างเป็นเครือข่าย การปรากฏตัวของพวกมันพิสูจน์ว่าท้องฟ้าเหนือเมืองใหญ่ มันไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยที่เครื่องบินใดจะเข้ามาผ่านได้ แต่ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีข้อจำกัดของพวกมันก็ปรากฏให้เห็นชัด ฐานยิงขนาดใหญ่สร้างถาวร โจมตีได้ทีละเป้า และแม้จะตรวจจับได้ไกล แต่ยังแยกเป้าบินต่ำจากสัญญาณพื้นดินได้ไม่ดี อีกทั้งยังรับเพดานบินสูงมากก็ไม่ได้ โลกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้หยุดรอ เครื่องบินสอดแนมอย่าง ยู สอง และฝูงบินทิ้งระเบิดเจ็ตรุ่นใหม่ สามารถที่จะไต่เพดานบินได้สูงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร พวกมันเดินทางเร็วเกินกว่าที่เรดาร์อนาล็อกจะคำนวณวิถีได้ทัน และในบางครั้งก็เลือกใช้การบินต่ำในภูมิประเทศเพื่อลวงสัญญาณ การป้องกันเฉพาะเมืองหลวงในยุคแรกจึงเริ่มไร้พลัง ภาวะนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อทุกฝ่าย พวกเขาต้องมีระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและเคลื่อนย้ายได้ไปตามจุดยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงแค่วงแหวนรอบเมือง อีกทั้งต้องมีพิสัยการยิงไกล และเพดานสกัดกั้นสูงกว่าเดิม เพื่อไล่ล่าเครื่องบินรุ่นใหม่ ต้องพัฒนาสมองกลและเรดาร์ให้ทันสมัย เพื่อแยกเป้าหมายในทุกระดับความสูง และประสานการยิงจากเครื่องยิงหลายเครื่องพร้อมกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่สองของขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ยุคที่แนวคิดโล่ป้องกันเมืองต้องก้าวเข้าสู่เครือข่ายเคลื่อนที่ทั่วประเทศและทั่วพันธมิตร ยุคที่การออกแบบต้องรวมความรวดเร็ว พิสัย และพลังทำลายที่มากพอที่จะหยุดฝูงบินในระยะเดียว ยุคที่ SAM ไม่ได้เป็นเพียงแค่กำแพงอีกต่อไป แต่เป็นอาวุธเชิงรุกที่สามารถไปได้ทุกสมรภูมิ และพร้อมจะท้าทายกับอำนาจการครองน่านฟ้าของใครก็ตาม ต่อจากเหตุการณ์เครื่องบินสอดแนม ยู สอง ของสหรัฐได้บินถ่ายภาพเหนือกรุงมอสโกเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และกลับมาได้โดยไร้รอยขีดข่วน บรรยากาศในเครมลินเต็มไปด้วยความอับอายและความตื่นตระหนก การโจมตีเชิงสัญลักษณ์นี้บอกชัดว่ากำแพงป้องกันน่านฟ้ายุคแรกที่โซเวียตภาคภูมิใจนั้นมันมีรอยรั่วใหญ่เกินจะยอมรับคำสั่งจากเบื้องบนจึงถูกส่งลงมาอย่างเร่งด่วนให้พัฒนาแนวป้องกันรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้สูงกว่าไกลกว่าและเคลื่อนย้ายได้ไม่ใช่เพียงวงแหวนคอนกรีตที่ติดตายรอบเมืองหลวงเหมือนเดิม ความพยายามครั้งใหม่นี้เดินหน้าไปพร้อมการแข่งขันกับอีกฟากโลกสหรัฐอเมริกาพวกเขามองเห็นสัญญาณเตือนเช่นเดียวกันเพราะหากโซเวียตสามารถแก้เกมได้สำเร็จฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินสอดแนมของตนก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงวอชิงตันจึงผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับจรวดต่อสู้อากาศยานรุ่นใหม่ที่มีพลังทำลายสูงกว่าและระยะยิงไกลกว่า Nike Ajax ขณะที่โซเวียตเองก็เทงบประมาณและทรัพยากรลงไปในโครงการที่หวังจะลบความอับอายจากวันนั้นให้หมดสิ้น หลังจากเหตุการณ์ ยู สอง ในโซเวียตโครงการต่อยอดรุ่นใหม่ที่ทรงพลังกว่าถูกเร่งเดินหน้านั่นคือโครงการ S เจ็ดสิบห้า หรือที่นาโต้เรียกว่า SA-2 Guideline การพัฒนาเริ่มในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ภายใต้การนำของวิศวกรเปียครูชินเพื่อตอบโต้ฝูงบินทิ้งระเบิดเจ็ตพิสัยไกลของสหรัฐอย่าง บี สี่สิบเจ็ด และ บี ห้าสิบสอง ที่สามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์บินเข้าสู่โซเวียตได้โดยที่แทบไร้การขัดขวางแนวคิดของพวกเขาคือการสร้างจรวดที่ไม่จำเป็นต้องพลิ้วไหวเหมือนเครื่องบินขับไล่แต่พวกมันต้องไต่เพดานบินสูงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและทนต่อมาตรการก่อกวนของฝ่ายรุกการออกแบบจึงเน้นไปที่ความเร็วและกำลังขับมากกว่าความคล่องตัว ระบบ S เจ็ดสิบห้า ประกอบขึ้นด้วยจรวด วี เจ็ดห้าศูนย์ มันมีน้ำหนักราว สองจุดสาม ตัน ความยาว สิบจุดหก เมตร ใช้บูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งจุดจรวดในการจุดจรวดขึ้นสู่ความเร็วต้นก่อนที่เครื่องยนต์เชื้อเพลิงเหลวในระยะถัดไปจะพาไปต่อด้วยความเร็วสูงสุดราว สามจุดห้า มัค สามารถไต่ระดับความสูงได้ราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร และทำการยิงได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตร หัวรบที่ใช้จะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงแบบกระจายสะเก็ดหนักเกือบ สองร้อย กิโลกรัม พร้อมระบบนำวิถีแบบ Command Guidance ที่ใช้เรดาร์ภาคพื้นคอยติดตามทั้งเป้าหมายและตัวจรวด แล้วส่งคำสั่งแก้ไขทิศทางแบบเรียลไทม์ไปยังหัวจรวด การทดสอบเริ่มต้นในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และในพาเหรดวันแรงงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โลกก็ได้เห็น S เจ็ดสิบห้า ที่ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ การติดตั้งจริงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รอบศูนย์กลางอุตสาหกรรม และเส้นทางที่คาดว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐจะใช้โดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยข่าวกรองสหรัฐพบว่ามีไซต์การยิง S เจ็ดสิบห้า กว่า หกร้อย จุดภายในสหภาพโซเวียต และพวกมันก็ได้เผชิญกับเป้าหมายจริง ที่กลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนโลก เช้าตรู่ของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เครื่องบินสอดแนมล็อกฮีด ยู สอง หมายเลข สามหกศูนย์ ของสหรัฐ นำโดยนักบิน ฟรานซิส แกรี่ พาวเวอร์ take off ขึ้นจากฐานทัพในปากีสถาน มุ่งหน้าลึกเข้าไปในดินแดนของโซเวียต โดยความสูงราว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นระดับที่ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่ามันไม่มีอาวุธใดสามารถเอื้อมถึง ภารกิจของพาวเวอร์คือการถ่ายภาพโรงงานนิวเคลียร์ ฐานทัพ และเครือข่ายขีปนาวุธโซเวียต แต่ที่เรดาร์ยุคแรกไม่สามารถจับได้ เมื่อสัญญาณเตือนภัยปรากฏขึ้นบนจอเรดาร์กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตจึงสั่งยกระดับการป้องกันทันที หน่วยยิง S เจ็ดสิบห้า หลายกอง รอบเมืองสเวียลอฟ ปัจจุบันคือเยคาเทรนเบิร์กถูกสั่งเข้าสู่โหมดสู้รบเต็มรูปแบบ ทีมงานประจำฐานใช้เรดาร์แฟนซองคอยติดตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และส่งคำสั่งนำวิถีด้วยสัญญาณวิทยุไปยังจรวด วี เจ็ดห้าศูนย์ ที่เพิ่งจุดบูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งและทะยานขึ้นสู่ฟ้า จรวดลูกแรกพุ่งเข้าหา ยู สอง แต่พลาดเป้า แต่จรวดลูกที่สองและสามถูกยิงตามมาติดๆภายในเวลาไม่กี่วินาที หนึ่งในนั้นถูกจุดระเบิดในระยะเพียงไม่กี่สิบเมตรจากลำตัวของเครื่อง ยู สอง แรงระเบิดและสะเก็ดจากหัวรบปีกปีกและระบบควบคุมเครื่องบินที่เคยเชื่อว่าไม่มีใครสามารถแตะมันได้ให้สูญเสียการทรงตัวดิ่งจากความสูงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร พาวเวอร์เขาสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบิน ยู สอง ได้ทัน แต่สุดท้ายก็ถูกจับเป็นเชลยทันทีหลังจะลงสู่พื้น เหตุการณ์นี้ไม่เพียงพิสูจน์สมรรถนะของ S เจ็ดสิบห้า ว่าสามารถสอยเป้าหมายเพดานสูงด้วยความเร็วเหนือเสียงได้จริง แต่มันยังได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางการทูตครั้งใหญ่ สหรัฐถูกจับได้ว่าละเมิดน่านฟ้าของโซเวียตทำให้ประธานาธิบดีไอเซนฮาวต้องออกมาอธิบายต่อประชาคมโลก การประชุมสุดยอดผู้นำสี่มหาอำนาจที่กำลังจะจัดขึ้นที่ปารีสล่มไม่เป็นท่า และความตึงเครียดในสงครามเย็นก็พุ่งสูงขึ้นทันตา จากวันนั้นเป็นต้นมา S เจ็ดสิบห้า มันไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธป้องกันเมือง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในด้านเทคโนโลยีโซเวียต และกลายเป็นผู้ลบล้างตำนานที่ว่าเพดานบินสูงคือเกราะป้องกันสำหรับเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐให้หายไป และนั่นทำให้การแข่งขันด้านขีปนาวุธพื้นสู่อากาศในยุคที่สองทวีความร้อนแรงขึ้นยังไม่เคยมีมาก่อน ความตระหนกของสหรัฐและพันธมิตรทำให้ต้องเร่งพัฒนาเทคนิคการเจาะทะลุเครือข่ายเรดาร์ก่อกวนสัญญาณผู้คิดค้นและติดตั้งบนเครื่องบินรบ เครื่องบินสอดแนมต้องปรับแผนการบินเป็นการบินต่ำเลียบภูมิประเทศเพื่อลดการตรวจจับไม่ได้เสี่ยงต่อปืนต่อสู้อากาศยานมากขึ้นก็ตาม ขณะเดียวกันกองทัพอากาศสหรัฐก็เริ่มภารกิจพิเศษที่มีชื่อว่า Wild Weasel มันคือการส่งเครื่องบินเข้าไปล่อเรดาร์และทำลายฐานยิงก่อนที่ฝูงบินหลักจะเข้าถึงทุกยุทธวิธีเหล่านี้มันล้วนเป็นผลโดยตรงจากความหวาดกลัวเครือข่ายของ S เจ็ดสิบห้า ที่โซเวียตกำลังจะขยายไปทั่วโลก หลังจากประสบความสำเร็จกับ S เจ็ดสิบห้า โซเวียตจึงเดินหน้าพัฒนาระบบที่สามารถเคลื่อนที่ได้จริงที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งฐานยิงกึ่งถาวรอีกต่อไป เป้าหมายคือให้กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศสามารถย้ายจุดยิงได้เร็ว ติดตั้งเสร็จและพร้อมสู้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแทนที่จะเป็นวันหรือสัปดาห์ วิศวกรของสำนักงานออกแบบอัลมาสและ โอ เค บี สิบหก เริ่มจากการปรับปรุงโครงสร้างแท่นยิงและหน่วยควบคุมให้ติดตั้งบนรถบรรทุกขับเคลื่อน หกคูณหก และ แปดคูณแปด แบบหนักเพื่อให้ข้ามภูมิประเทศสุดโหดได้เช่นรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบและ เอส ไอ แอล หนึ่งห้าเจ็ด ถูกนำมาเป็นต้นแบบลากแท่นยิงในระยะแรกแต่ยังต้องใช้เวลาในการประกอบนาน ต่อมาโซเวียตได้พัฒนาสู่แท่นยิงบนรถสายพาน จี เอ็ม ห้าเจ็ดแปด และ จี เอ็ม ห้าเจ็ดแปด เอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของสำนักมิทริชีทำให้เกิดระบบ สอง เค หนึ่งหนึ่ง หรือที่นาโต้เรียกว่า SA-4 กาเนฟ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่สามารถวิ่งด้วยความเร็วบนถนนกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถยิงได้ทันทีหลังจากหยุด การพัฒนาถัดมาคือการออกแบบสำหรับการสกัดกั้นเป้าหมายที่บินต่ำ เกิดเป็น สอง เค หนึ่งสอง Cup หรือ SA-6 เกนฟูที่ติดตั้งบนรถสายพาน จี เอ็ม ห้าเจ็ดแปด แบบเดียวกัน แต่มีแท่นยิง สาม ท่อ พร้อมเรดาร์ Straight Flush ติดตั้งบนรถเดียวกัน ลดการพึ่งพารถเรดาร์ภายนอก และในช่วงเดียวกันนี้ยังมีการพัฒนาระบบพิสัยกลาง Buk หรือ SA-11 และ สิบเจ็ด ที่ต่อยอดมาจาก Cup โดยใช้รถสายพาน จี เอ็ม ห้าหกเก้า เป็นฐานยิงครบวงจรที่มีทั้งเรดาร์ค้นหาและแท่นยิงในตัว ทุกระบบเหล่านี้ถูกออกแบบให้รถคันหนึ่งเป็นหน่วยรบที่สมบูรณ์เคลื่อนที่พร้อมยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ไม่ต้องประกอบอุปกรณ์หลายขั้นตอนเหมือน S-75 อีกต่อไป การใช้รถสายพานแบบ จี เอ็ม Series ทำให้หน่วยยิงสามารถวิ่งตามกองกำลังภาคพื้น ยกตัวอย่างเช่นกองทัพรถถังได้ทัน และเชื่อมโยงกับเครือข่ายเรดาร์ระยะไกลผ่านลิงก์วิทยุเพื่อรับข้อมูลเป้าหมายจากศูนย์บัญชาการกลางได้ทันที จากโซเวียตตัดภาพมาที่ประเทศที่กำลังขายหน้าอย่างสหรัฐ หลังจากที่โซเวียตโชว์พลังของ S-75 ที่ยิงเครื่องบิน ยู สอง ตกได้สำเร็จ สหรัฐก็รู้ทันทีว่ามีเพียงเครือข่าย Nike Ajax และ Nike Hercules ที่ตั้งเป็นฐานถาวรรอบเมืองใหญ่ มันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ระบบเหล่านั้นแม้จะมีพิสัยยิงไกล และสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แต่ต้องใช้แท่นยิงใต้ดิน และโครงสร้างขนาดใหญ่ มันทำหน้าที่ได้ดีในฐานะโล่ป้องกันเมือง แต่ไม่อาจติดตามกองกำลังภาคพื้นดินไปในสนามรบจริงได้ เมื่อตระหนักถึงปัญหา กองทัพบกสหรัฐจึงเร่งหาทางออก พวกเขาต้องการขีปนาวุธที่สามารถย้ายตามกองทัพได้ทันที และสามารถตั้งฐานยิงใหม่ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โครงการที่ตอบโจทย์นี้คือ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม หรือ Homing All the Way Killer ซึ่งเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งชุดยิง มันประกอบไปด้วยแท่นยิง สาม ท่อ เรดาร์ค้นหา และการควบคุมการยิงทั้งหมด ติดตั้งบนรถบรรทุกหรือรถพ่วง มันสามารถเคลื่อนที่ตามถนน และตั้งจุดยิงใหม่ได้รวดเร็ว มีพิสัยยิงราว ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร เพดานสกัดกั้นสูงกว่า สิบ กิโลเมตร และต่อมาถูกปรับปรุงเป็นรุ่น Improved Hawk ที่ใช้งานยาวไปถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในหลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐ นอกจากการป้องกันระยะไกล ในระดับระยะใกล้ กองทัพบกสหรัฐ พวกเขายังพัฒนาระบบที่คล่องตัวกว่านั้น เช่น เอ็ม ไอ เอ็ม เจ็ดสิบสอง Chaparral ที่ดัดแปลงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder มาติดตั้งบนรถสายพาน เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม พร้อมจับคู่กับปืนต่อสู้อากาศยาน อย่าง เอ็ม หนึ่งหกสาม Vulcan เพื่อป้องกันหน่วยรบเคลื่อนที่แบบกองพล ให้มีโล่ส่วนตัวของตัวเอง และยังมีอีกหนึ่งโครงการอย่าง เอ็ม ไอ เอ็ม สี่สิบหก Mauler ที่เคยตั้งใจให้เป็น SAM ระยะสั้นบนรถเดียวกัน มันจะถูกยกเลิกไป แต่แนวคิดการป้องกันหน่วยภาคพื้นดินแบบเคลื่อนที่ มันก็เป็นการปูทางให้กับระบบต่อมาอีกหลายแบบ ผลลัพธ์จากการพัฒนาของทั้งสองฝ่าย SAM ยุคที่สอง ก็กลายเป็นกองป้องกันภัยทางอากาศในช่วงปลายยุค หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ มีกำแพงจรวดเคลื่อนที่จริงๆ ที่สามารถกระจายกำลัง ปรับตำแหน่ง และยิงตอบโต้ได้อย่างยืดหยุ่น ทำให้ฝ่ายรุกต้องพัฒนายุทธวิธีใหม่ๆ เช่น เอส อี เอ ดี และขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เคลื่อนที่ และสื่อสารกันได้อย่างซับซ้อนนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สหภาพโซเวียตเหนือกว่าสหรัฐ คือการกระจายผลิตภัณฑ์ของพวกเขาออกไป การขยายตัวของระบบ SAM เคลื่อนที่ถูกส่งสู่พันธมิตรของโซเวียตทั่วโลก จีนได้รับสิทธิผลิตในชื่อ เอช คิว หนึ่ง และ เอช คิว สอง ในขณะที่เกาหลีเหนือและเวียดนามก็ได้รับการสนับสนุนเช่นเดียวกัน ในช่วงสงครามเวียดนามจึงกลายเป็นสนามทดสอบจริงที่ SAM ยุคที่สองได้พิสูจน์ตัวเองได้เต็มที่ เครือข่ายจรวดและเรดาร์ที่ยืดหยุ่นสามารถย้ายไปตามแนวรบ ปกป้องฮานอยและไฮฟองจนเครื่องบินโจมตีของสหรัฐต้องเผชิญความสูญเสียอย่างหนักและทำให้ต้องปรับยุทธวิธีครั้งใหญ่ ไม่เพียงแค่ในเอเชีย ในตะวันออกกลาง ราวกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กำลังรบของอียิปต์และซีเรียได้รับการฝึกฝนและติดตั้ง SAM เคลื่อนที่จากโซเวียต สามารถกดดันกองทัพอากาศอิสราเอลจนต้องใช้กลยุทธ์ใหม่เพื่อการเอาตัวรอด เมื่อการแพร่กระจายของ เอส เจ็ดสิบห้า และตระกูล SAM เคลื่อนที่อื่นๆได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกก็ยกระดับการตอบสนองขึ้นอีกขั้น การรบในเวียดนามทำให้พวกเขาตระหนักว่าการบินต่ำหรือการก่อกวนสัญญาณเพียงอย่างเดียวอาจไม่พออีกต่อไป จึงได้เกิดการพัฒนากลยุทธ์ที่เรียกว่า เอส อี เอ ดี ซึ่งย่อมาจาก Suppression of Enemy Air Defense ขึ้นอย่างจริงจัง โดยมีเครื่องบินเฉพาะกิจอย่าง เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า Wild Weasel และต่อมาคือ เอฟ ซี จี มันถูกออกแบบให้ติดตั้งเรดาร์ตรวจจับสัญญาณการยิงจรวด แล้วตอบโต้กลับด้วยขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์เช่น เอ จี เอ็ม สี่สิบห้า Shrike เพื่อล่าฐานยิง และทำลายเรดาร์ควบคุมการยิงของศัตรู ก่อนที่ฝูงบินหลักจะเข้าถึงเป้าหมาย ในเวลาเดียวกันสหภาพโซเวียตก็ยังคงเดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บของตนเองต่อไป พวกเขาไม่เพียงปรับปรุง เอส เจ็ดสิบห้า ให้มีรุ่นพิสัยไกล และต่อต้านการก่อกวนสัญญาณได้ดีขึ้น แต่ยังพัฒนาไปสู่ตระกูลใหม่ เช่น เอส หนึ่งสองห้า Neva และ Pechora สำหรับสกัดเป้าหมายบินต่ำ และ สอง เค หนึ่งสอง ครับ ที่มีแท่นยิงติดตั้งบนรถสายพานเต็มรูปแบบเคลื่อนที่พร้อมยิงได้โดยไม่ต้องตั้งฐานถาวร ระบบเหล่านี้เริ่มเข้าประจำการในช่วงปลายยุค หกสิบ ถึงช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ และถูกส่งไปยังพันธมิตรทั่วตะวันออกกลาง และซีกยุโรปตะวันออกทันที บทพิสูจน์ที่ชัดเจนคือสงครามยมคิปปูปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่ออียิปต์และซีเรียใช้ เอส เจ็ดสิบห้า รุ่นปรับปรุงคู่กับ เอส หนึ่งสองห้า และ สอง เค หนึ่งสอง สร้างแนวป้องกันหลายชั้นตามแนวรบสุเอซและที่ราบสูงโกลัน แต่แบบเคลื่อนที่เหล่านี้ทำให้กองทัพอิสราเอลซึ่งเคยเหนือชั้นกว่าต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างหนักตั้งแต่วันแรกของสงคราม การปฏิบัติการของอิสราเอลจำเป็นต้องพัฒนาเทคนิค Hunter Killer และประสานงานกับอิเล็กทรอนิกส์อย่างซับซ้อนเพื่อค่อยๆเจาะแนวป้องกันที่หนาแน่น อย่างไรก็ตามเมื่อยุค เจ็ดสิบ สิ้นสุดลง โลกก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจน ความท้าทายจากเครือข่ายเคลื่อนที่เร่งให้ชาติตะวันตกหันไปพัฒนาเครื่องบินล่องหนหรือเทคโนโลยี stealth และเรดาร์คลื่นความถี่ต่ำเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของ SAM สหรัฐก็เดินหน้าสู่การพัฒนาระบบรุ่นใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม นั่นคือ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ Patriot ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันเครื่องบิน และขีปนาวุธพิสัยไกลในสนามรบสมัยใหม่ ระบบนี้ใช้แท่นยิงหลายท่อบนรถลากพร้อมเรดาร์เรือธง เอ เอ็น หรือ เอ็ม พี คิว ห้าสิบสาม ที่รวมการค้นหา ติดตาม และควบคุมการยิงไว้ในชุดเดียวทำให้มันสามารถเคลื่อนย้ายและติดตั้งจุดยิงได้รวดเร็ว และในเวลาต่อมา มันก็พัฒนาขีดความสามารถไปถึงการสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลาง และจรวดร่อน ในขณะที่สหภาพโซเวียตก็ต่อยอดไปสู่ระบบที่เร็ว และแม่นยำกว่า เช่น เอส สองร้อย พิสัยไกล และ เอส สามร้อย ที่เริ่มต้นโครงการในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ เพื่อสร้างร่มป้องกันที่ซับซ้อนมากขึ้น ความก้าวหน้าต่อเนื่องมันคือสะพานสู่ยุคที่ สาม ของ SAM ยุคแห่งระบบป้องกันน่านฟ้าที่มีความคล่องตัวสูง เชื่อมโยงเป็นเครือข่าย และสามารถรับมือทั้งฝูงบินความเร็วเหนือเสียง และในอนาคตแม้แต่ขีปนาวุธร่อน หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งยังคงเป็นหัวใจของการป้องกันทางอากาศสมัยใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Warzone ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ